นี่ นี่พอดีเลยนี่ ตรงนี้แหละ
สาธุ เอาเนี่ยเนาะ อ้าว
โอ้
หลวงพ่อศรีเราจะไว้ตรงไหนแล้วหลวงพ่อ หน้าปกเรา เดี๋ยวเอาเล็กไปตรงนี้แล้วเนาะ หลวงพ่อศรีตรงนี้เนาะ
สูงเนินนี่เพชรเม็ดงามของห้วยแถลงแล้ว
เนาะ หลวงพ่อศรีเรา
อำเภอใหม่ขึ้นไหนแล้วท่านประธาน
ขึ้นคานพอดีแล้ว
พอดีเลย ตรงนี้เลยพอดี นี่ใหญ่ดีกัน
หลวงพ่อศรีเราจะองค์ใหญ่กว่าพระนาคปก เราเลื่อนพระนาคปกมาแล้ว เราเลื่อน
ถ้าใหญ่กว่าก็เล็กมา
เอาเล็กมาบังข้างหน้า เอาใหญ่อยู่ข้างหลังเนาะ อย่างนี้เนาะ ได้ได้ นิมนต์หลวงพ่อนั่ง นิมนต์นั่งนี่ครับ เนี่ยนายอำเภอคนใหม่
เป็นสิริมงคลนะครับ
หายไปเลยเนี่ย นายอำเภอคนใหม่
เดี๋ยวนิมนต์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฉลองอำเภอใหม่ด้วยครับ
เอาพอดีเหรอฮะ
ที่ทำการอำเภอใหม่พอดีเลยครับ พอดีเลยครับ ปีหน้าเนาะ ปีหน้านะ
ยังใกล้แล้ว
ปีหน้าพอดี
นิมนต์หลวงพ่อรองครับ รองเจ้าคณะอำเภอครับ ผมขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมครับ นี่แบบนี้เลย
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอห้วยแถลงนะครับ ก็มาเยี่ยมที่ว่าการอำเภอสูงเนินของเรานะครับ ครับ แล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอห้วยแถลงนะครับ
นายอำเภอคนใหม่ของอำเภอสูงเนินนะ นายเดชฤทธิ์ ฉาย สาธุ
ครับผม
ยโสธโกเลยต้องเจริญด้วยยศยิ่งไป
ครับ
กว้าง 50 กว่าไร่
หลวงพ่ออวยพรสักหน่อยนะครับ
ก็ยังมอง
ครับผม
ตั้งใจ
ท่าน
ไม่ใช่ครับ มันติดถนนที่ว่ามันลึกเข้าไปอยู่
ต้องนั่งใช่ไหม
ต้อง
นั่ง
ลงมาเรียกว่ามันหาในเกมหมุน ถ้าจะหมุนไปช่องไหน พอถึง 20 ก็ขี่ทีหนึ่งครับ
ท่านประธานกำนันยังไม่ได้มอบช่อดอกไม้เลยนะ ในนามคณะสงฆ์อำเภอห้วยแถลง พร้อมด้วยท่านรองเจ้าอำเภอ พระครูเมตตาสารคุณมาได้มีโอกาสมาส่งท่านนายอำเภอ นายเดชฤทธิ์ จิตฉาย ท่านนายอำเภอสูงเนินคนใหม่ ที่ว่าการอำเภอห้วยแถลง แสดงความยินดี แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านจงเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งไป ยโสโกเจริญด้วยยศยิ่งไป ณ โอกาสนี้ด้วยนะ
อ้าว ขอยิ้ม สวัสดีครับ
ครับ
ดีได้มาส่งแล้วเนี่ย
ครับ
ในความตั้งใจที่
โอ้โห พราหมณ์ พราหมณ์ที่นี่
เยี่ยม เยี่ยมกว่า
หนีไปบวชเลยหลวงพ่อ
เยี่ยมกว่าในเมือง
เขารู้ว่าไหน
รู้ว่านายมา เขาบอกมีคนแทนแล้วครับ <laughs> นายกนคร ที่อดีตนายกเทศมนตรีก็บอก นายใหม่เนี่ยแกเป็นพราหมณ์เองเลยนะ แกบอก แกโทรมาบอกผม
ต้อง
ไปส่งนาย
ครับก็ส่งงานขึ้นมา
ได้ได้เอายินดียินดียินดีเดี๋ยวค่อยประชุมกันเนาะปกครองเนาะ กระจายกระจายกันไปภารกิจก่อนใช่ไหมครับผม
ท่านตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบตรงนี้นะ
เอาเลยครับเราจะได้เก็บ
บ้าน
ของสูงเนินยังเหลืออยู่โน่น
เราก็เลย จะขอได้รับความยินดีของท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ไม่ได้อยู่อำเภอที่
สูง
ครับแล้วผมมั่นใจเป็นอย่าง
สูงแล้วไม่เนินแล้วไม่พอจะสูงอีกด้วยนะจะได้เป็นผู้ว่าต่อไป
ก้าวขึ้นไปผมมั่นใจว่า
ยังเนินอีก
นั่นแหละเนินเราสูงอีก
ครับผมทั้งหมดเนาะครับ พี่น้อง
ยังเชื่อได้ครับแต่ว่าปีนี้มันจะสอบไม่ได้
อะไรก็
ที่ถึงว่าที่มันสูงได้
ชีวิตราชการท่านนี่มันต้อง ธรรมดา
เดินเข้ามา
ทำเรื่องรับของ
นาย
ที่ไม่ใช่
ปลัด
หลวงพ่อมากอกเลยครับ
ช่วงที่พระลงมา
ได้สอบได้
ท่านธงชัยให้มันมีหลวง
แน่นอนปลัดเลย
ในบ้าน
นะลือชามหาลือชาที่ฐานเรานะนะลือชามหาลือชาท่องเอาไม่ให้จำไม่ให้จดให้จำเอานะลือชามหาลือชา นะลือชามหาลือชาเป็นแก้วสารพัดนึก
ครับครับ
ป้องกัน
ครับ
คนที่ต้อง คุมกำลังนี่
ครับ
ของ สังคมต้นคูเป็นคนสังคม ตักลึกลักลึกสังคมต้นคูเป็นคนสังคมมันต้องตัวนี้ นี่คาถานี้คือคาถานายอำเภอมี
ครับครับผม
ได้ยินเสียงกันเลยแหละ
เนี่ยได้ยินเสียงกันเลย
เราก็สอนรุ่นแรกท่านนาย
ชื่อเสียงอยู่แล้ว
รุ่นเดียวกัน
ชื่อเสียงอยู่แล้ว
รุ่นแรก
คือ
รุ่นแรกฝั่งนี่
อำเภอผม
ใช่ช่วยสอนได้ด้วย มาได้ช่วย